สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาส่งต่อความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบเป็นข่าวดีสำหรับสองหนุ่มนะครับน้องลีโออธิปและน้องโฟกัสจรัสพลทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดมีโพสต์เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2566 เวลา 18:07 น.มีข้อความว่าเมื่อยุ้งข้าวเรคคอร์ดทำรายการเพลง featuring ประเดิมเทปแรกด้วยสองหนุ่มน้องใหม่ลีโออธิปและโฟกัสจรัสพลแอบ spoil เพลงให้ฟังนิดหนึ่งจะไพเราะและสนุกสนานขนาดไหนติดตามรับชมก่อนใครได้ที่ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดเริ่มเทปแรกในวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคมเวลา 19 นาฬิกากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมด้วยนะแล้วมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ #ลีโออธิปโฟกัสจรัสพลยุ้งข้าวฟันฟีดยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับ2หนุ่มน้องลีโอและน้องโฟกัส 23 นี้ห้ามพลาดเวลา 19 นาฬิกาทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากแม่เพนแม่น้องลีโอยุ้งข้าวเรคคอร์ดและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ